วันนี้เราก็จะมาดูครับระหว่างลูเกอร์นะครับกับสมิธนะครับ
ครับ
ครับโมเดิร์น60นะครับ
เปรียบเทียบกันครับ
โครง ครับโครง J นะครับ
โอเคครับ
<coughs> ก็จะเป็นจุด38นะครับอ้าวน้องพึกว่าไปแล้วครับ มีขนาดไหนบ้างครับ
นี่ก็เป็น โมเดล 60 นะครับ 2 นิ้วนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเปรียบเทียบระหว่าง ตัวหลักที่เราจะทดสอบวันนี้ครับ
ลูเกอร์ SP
โลโก้ SP
101 ครับ
101 ครับผม.38 Special
ครับ
นะครับ อันข้างล่างนี้ก็คือ M60 เหมือนกันครับ แต่เป็น 3 นิ้วนะครับ เป็นตัวเปรียบเทียบอีกตัวหนึ่งนะครับ
เริ่มจาก2นิ้วครับ
เริ่มจาก 2 นิ้วนะครับ นี่ครับ ดูมิตินะครับ ตัวปืนนะครับ ลูเกอร์รู้สึกจะอวบใหญ่กว่า เห็นได้ชัดนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าใหญ่กว่านะครับ โม่ขนาด 5 นัดเท่ากันนะครับ ลูเกอร์ดูโครงจะหนากว่าเยอะนะครับ ถ้าเทียบดูจากสายตาน่าจะประมาณโครง K ของสมิธนะครับ ขออนุญาตปิดโม่นะครับ
ใช่ครับ
นะครับ เห็นกันชัดๆนะครับ เห็นถึงความใหญ่นะครับ ใหญ่กว่า ครับ ดูด้านหน้านะครับ
ลำกล้องของลูเกอร์ครับหนากว่านะครับ
ครับฟูลักหนากว่าครับ ตัว ลำกล้องโดยรอบก็หนากว่านะครับ เป็นแบบศูนย์ ปลายนะครับ ศูนย์หน้า ศูนย์หลังเป็นแบบบากนะครับ นกก็ใหญ่กว่านะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ เป็นแบบรุ่นใหม่นะครับ เข็มแทงชนวนฝังอยู่ในโครงปืนนะครับ เปรียบเทียบกับรุ่นเก่านะครับ โมเดล 60-4 นะครับ อันนี้ยังเป็นเข็ม อยู่กับนกอยู่นะครับ ถึงจะเป็นตัว 3 นิ้ว ตัวเฟรมก็ยังดูเล็กกว่าของลูเกอร์นะครับ ลำกล้องยาวกว่าเล็กน้อย
ดูน้ำหนักไกลครับ
น้ำหนักไกลนะครับ ลูเกอร์นะครับ แบบ double นะครับ นะครับ double นะครับ จังหวะนกจะหลุดแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ เดิน เลิศเดินเดินเดิน แชะนะครับ ซิงเกิลนะครับ ซิงเกิลนะครับ โอเคนะครับ
โอ้ขายเหรอครับ วางขายครับ
เทียบกับสมิธนะครับ ทำมาเล็กน้อยแล้วนะครับ โอ้โห เห็นได้ชัดครับว่า ไกสมิธครับ ดีกว่าเยอะนะครับ ซิงเกิลนะครับ คมกว่ากันเห็นครับ น้ำหนักครับสมิธเบากว่า ค่อนข้างมากนะครับ
ลูเกอร์
ครับลูเกอร์ค่อนข้างจะหนักนะครับ แต่ดูแล้วก็ ให้ความรู้สึกแข็งแรง นะครับ ปุ่มปลดโม่นะครับ เป็นแบบกดนะครับ ไม่เหมือนสมิธนะครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็เปิดออกมาได้เลยนะครับ แกนโม่ดูเล็กๆยังไงไม่รู้นะครับ แต่ก็โอเคครับ หมุนแกนไม่ได้เหมือนสมิธนะครับ ต้องเอามือหมุนเอานะครับ ตรงแกนไม่หมุนตามนะครับ ถ้าเทียบกับสมิธนะครับ สมิธต้องดันครับ หมุนตรงนี้ได้ครับ นะครับ
เอาไว้เล่นแก้เซ็งได้
แกนโม่สมิธใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าแบบเห็นเห็นเลยครับ นะครับ ของลูเกอร์ยาวกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ลูเกอร์มีระบบล็อกนะครับ ตรงนี้ ครับ ล็อกนี่ครับ ล็อกตรงบานพับโม่เลยครับ ล็อกกับโครงนะครับ ไม่เหมือนสมิธนะครับ สมิธไม่มีนะครับ สมิธล็อกแต่ท้ายอย่างเดียวครับ
หลังรอ
ครับ ให้ความรู้สึกว่า แข็งแรง นะครับ แน่นหนาดีนะครับ
ทำงาน
ครับ
แต่ไกลหนักไปหน่อย
ก็สภาพโดยรวมภายนอกครับ ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบจริงครับผม
ไอ้นี่แต่งได้ไหมครับได้
เพื่อนลูเกอร์เน้น
ลูก
บึกบึน
ทุ่ง ลูกทุ่ง
แน่น
เราทำท่าแบบคาวบอยที่เราดูเมื่อวานด้วย
คาวบอยละ
ตะวันเดือดตะวันเดือดมี
อ๋อตะวันเดือด
อ๋อ
ท่ามีท่า
ครับ มันไรเงาโอ้โห
โอ้ นะครับ
แค่นี้แหละ